ต้องภาคเพียรต้องอดทน วิริยะคติสัจจะต้องเอาจริงต้องตั้งใจเสมออธิษฐานต้องตั้งใจเสมอเลยอธิษฐานนี่เป็นตัวสำคัญนะ ต้องรู้ตัวเองต้องรู้ฐานะตัวเองว่าตัวเองอยู่ดังใดทิฏฐานะตัวถอสันฐานตัวนี้เนี่ยแปลว่าที่ตั้ง ถ้าเราเป็นผู้ที่มีฐานะหยุดอยู่ ในทิฏฐิสูตรตัวถอสันฐานนี่แหละทิฏฐิเนี่ย หยุดอยู่อยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆว่างๆอยู่เฉยๆ ไม่เคลื่อนไม่ไหวไม่ไปไม่มาไม่ได้ นั่นเรียกว่าตายพระพุทธเจ้าไม่สรรเสริญท่านเอาเจริญเพราะฉะนั้นฐานะของสิ่งที่เป็นมนุษย์ที่ยังไม่ปรินิพพานนั้นต้องให้เจริญ ส่วนกิเลสหรือว่าสิ่งที่เป็นอกุศลทั้งหลายแหล่นั้นให้เสื่อมให้สูญให้ตายให้ดับให้หมดเลยส่วนดีนะให้ดีให้ ขยับขึ้นเรื่อยๆไม่หยุด ทุกวินาทีทุกขณะจะต้องเจริญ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 ไม่เอาหยุดอยู่พระพุทธเจ้าถึงได้สรรเสริญวุฒิทิฏฐิหรือหยุดอยู่ไม่เอา